ในคลิปนี้นะครับผมจะใช้ผลแสงตื่นนะครับไปล่าฮาคิสีลุงนะฮะมาดูกันนะครับว่ามันจะโหดแค่ไหนแล้วก็รหัสนะครับก็จะแจกเหมือนเดิมเลยเพียงแค่กดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์นะครับผมก็จะทำการทิ้งรหัสไว้ในคอมเมนต์เลยนะครับผมโอเคครับถ้าหากว่าพร้อมกันแล้วนะครับไปรับชมคลิปกันเลย Crystal Shop ร้านเติม Robux rate สุดคุ้มมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆและหาของ map Blox Fruits รับกด game pass map kinglegacy Blox Fruits และ map ต่างๆอีกมากมายแถมยังมี Roblox toy code อีกด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น face code หรือว่าเป็น toy code ที่มีทั้งแบบสุ่มและแบบซื้อและสำหรับใครต้องการหาไอเดียไว้เล่นไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits หรือ King Legacy ทางร้าน Crystal Shop เนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถไปใช้บริการกันได้ที่ Crystal Shop ครับสวัสดีกับผู้ชมทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits อีกแล้วนะฮะซึ่งในวันนี้นะครับเราจะใช้ผลแสงตื่นนะฮะไปล่าฮาคิสีลุงนั่นเองนะครับซึ่งเราไม่ค่อยได้ทำฮาคิสีลุงเท่าไหร่นะครับและช่วงนี้ก็คือหมดอะไรตายอยากมากนะครับไม่มีอะไรจะทำนะฮะใน Blox Fruits นะครับเราก็เลยจะมาล่าฮาคิสีลุงด้วยผลแสงตื่นนะครับแต่ก่อนอื่นเลยคือตอนนี้ไม่มีนะครับทั้ง mastery แล้วก็ทั้งตื่นนะครับซึ่งเราก็ต้องมาลงดันกันก่อนนะฮะ skill ของไม่ตื่นก็จะเป็นอย่างนี้เลยไลเลนะฮะโอเคเพราะงั้นเดี๋ยวผมเนี่ยมาลงดันก่อนนะครับแน่นอนฮะเดี๋ยวผมจะให้เน่แบกเน่กำลังจะทำ bug อยู่เนี่ยพยายามที่จะทำ bug ก็เรียกว่า bug วิ่งเร็วนะของผลบิ๊กมัมนะครับ ยิงเลย <laughs> ซึ่งตอนนี้นะครับฮาคิเกาะของเรานะครับเป็นระดับเท่าไรไม่รู้เหมือนกันนะแต่ว่ามันคุมมาตรงตัวแล้วก็ทั้งตัวแต่ว่าขาไม่ได้คุมเนี่ยแล้วในดีนี้นะครับก็ยังมีดาบเรนโงคุติดมาด้วยนะฮะก็เหมือนเดิมเลยคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์นะครับแล้วเราก็จะแจกรหัสไว้ในคอมเมนต์นั่นเองเอาละอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลงดันกันก่อนนะครับดันแสงใช้เกียร์ดันแสงใช้เกียร์ผมไม่รู้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า skill เข้ามาดันแสงนะครับผมมาดูว่าจะสู้ได้หรือเปล่าตอนแรกนี่แหละผมจะช่วยเขาก่อนเนี่ยโอ้โหคิดสังเกตก็เปิดไม่ได้ <laughs> เราจะไหวปะเนี่ยไหวแหละระดับนี้ละระดับโลกสามไหมน้องอืมถือว่าเป็นการฟาร์ม mastery ไปด้วยเอาไม่ได้สักตัวเอ้ยได้สักตัวเนี่ยไม่ได้สักตัวจริงๆตัวหนึ่งตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งขอตัวหนึ่งพี่ขอตัวหนึ่งน้องอืมอืมเออได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งสักสองตัวสักสองอุ้ยอุ้ยเออเพราะว่าจะเอา skill บินสักหน่อยแต่เกือบตายนะ <laughs> เลือดเหลือโคตรน้อยเลยเมื่อกี้เอาเป็นว่าไหนๆเราก็รู้ชะตากรรมของเราแล้วนะครับว่าไม่สามารถช่วยใครได้แน่นอนนะฮะเพราะงั้น <laughs> ได้เวลากลับสู่ร่างตัวถ่วงนะฮะตัวถ่วงความเจริญผมก็จะยืนรอตรงนี้แหละนะฮะจนกว่าดันจะจบลงเฮ้ยผมว่าตามข่าวสารดีกว่าเนี่ย ผมว่ารายงานข่าวดีกว่าตามติดชีวิตกล้วยแขกตอนนี้เนี่ยฮะกล้วยก็มาถึง wave ที่สองแล้วนะครับผมใช้ตะเกียบนะฮะไล่ฟันมอนไปมอนที่น่ากลัวที่สุดนะครับในดันก็น่าจะเป็นมอนที่ใช้เป็นเรื่องของหมัดอันนี้นะฮะในช่วงนี้นะน่าจะเป็นหมัดสายฟ้านะครับเพราะมันสามารถล็อกแล้วก็ต้นอื่นนะครับสามารถเดินมาตีได้โคตรแย่เลยอ่ะแบบโดนล็อกแล้วก็โดนสแปมตีรัวๆเนี่ยตอนนี้กล้วยก็กำลังพยายามเนี่ยพยายามช่วยเบคอนดันต่อไปนะครับทางไหนวะทางนี้ทางนี้ดันแสงนะครับคล้ายๆกับเอ่อดันทรายเลยนะฮะโคตรเหมือนเลยคล้ายๆกันนะครับคล้ายๆกันเพราะดันทรายก็จะเป็นหมู่บ้านทะเลทรายเหมือนกันนะครับอันนี้ก็อยู่ทะเลทรายเหมือนกันผมโชว์ความแม่นความแม่นอันนี้ความแม่นเนี่ยความแม่นเออโดนปั๊บไม่โดน อืมอุ้ยโดนโอ้โหผมฆ่ามันได้ฆ่ามันได้ด้วยเออเขาเรียกว่าปืนใหญ่นะครับแต่ว่าบวกพลังของดาบนั่นเองนะฮะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่บวกซอสขึ้นมา <laughs> งงแดกเลยฆ่าด้วยปืนใหญ่แต่บวกพลังดาบเราต้องลงทั้งหมดเท่าไรผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่ามันใช้ทั้งหมดกี่ fragment นะผมไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่แน่ใจอะไรสักอย่างเลยเดี๋ยวขอย้ายไปตรวจดูก่อนนะครับว่ามันใช้ทั้งหมดกี่ fragment นะซึ่งตอนนี้มีศูนย์นะครับผมไปดูมาแล้วนะครับมันใช้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย fragment นะฮะบอกได้เลยโคตรเยอะโคตรเยอะต้องลงทั้งหมดสิบสี่กว่าตานะฮะมันจะได้รอบละ หนึ่งพัน นะครับเพราะงั้นต้องลงสิบสี่ตาโอ้โหโคตรเยอะเลยผมว่าผมเติมดีกว่าวะ <laughs> เพราะผมเติมดีกว่าวะย่นระยะเวลาในการเล่นนั่นเองนะฮะเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการลงดันเยอะมากกว่านี้นะครับเดี๋ยวเราเติมเลยดีกว่านะครับจะได้จบแบบเร็วๆนะฮะโอเคเราจะ gift เข้าตัวเลยนะครับทั้งหมด หมื่น fragment นะครับมาดูกันปึ๊บอู้เข้ามาแล้วนะฮะจากรหัสหลักของเราเอง หมื่น fragment นะครับลงอีกแค่ห้าตานะครับก็ครบเลยนะครับก็คือลงเอา skill นั่นแหละ skill แรกครับได้มาแล้ว ลืม save โทษทีผมลืม save <laughs> ผมเกิดโคตรไกลเลยโอ้ไกลมากผมเกิดอยู่ที่โอ้โห Port Town เลยนะฮะไกลจัด skill แรกนะครับจะเป็นการยิงธนูแบบนี้นะครับชาร์จได้นะฮะถ้าชาร์จจะยิงออกมาสามทาง เยสโคตรเท่โอเคเดี๋ยวเราเดินทางไปที่เอ่อเกาะกลางก่อนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตขออนุญาตตีมอนก่อนเดี๋ยวผมเอา skill ก่อนสัก skill หนึ่งชึบชึบอืมเออเรียบร้อยครับผมได้ skill F มาละผมสามารถบินได้นะครับเดี๋ยวผมบินไปตรงนู้นก่อนโอเค <laughs> บินตรงเลยเดี๋ยวเราไปใหม่มาถึงก็กด save เลยนะครับเดี๋ยวพลาดแบบเมื่อกี้นะไม่เอาเดี๋ยวเราก็มารอเน่นะครับแล้วก็ลงดันกันให้ครบนะครับอีกสี่รอบหนึ่ง สอง สาม สี่นะฮะทุก skill ดีละผลนี้นะครับใช้ mastery น้อยนะฮะแค่หนึ่งร้อยสิบเองผมคาดว่าน่าจะฟาร์มเสร็จในเร็วๆนี้นะฮะน่าจะง่ายมากๆเลยเดินตีมอนธรรมดาผมคาดว่าก็น่าจะฟาร์มได้นะเพราะโลกสามโอ้โห drop mastery โคตรเยอะเราจะลงดันแสงเลยนะครับเพราะว่าผมมี fragment ละ หมื่นห้าพัน นะครับตอนนี้มาดูกันนะครับได้ skill มาเพิ่มแล้วรอบนี้เราสามารถช่วยเน่ได้หรือเปล่านะฮะสำหรับ wave แรกอยู่ไหนวะอยู่ข้างในเหรอ อือยิงอัดเข้าไป อ๋อผมว่าน่าจะไม่ต้องช่วยแล้วมั้งเนี่ยเออยิง stun stun เอ้ยโอ้โหไม่ได้ช่วยอะไรเลย skill โคตรเบาอืมอุ้ยได้หนึ่งตัว โอ้โห skill ไม่ตื่นนี่โคตรเบาอ่ะเบาจริงไม่ได้โม้จะว่าไปมันก็เหมือน skill ของผลมังกรนะทำไปเล่น <laughs> skill X ของผลอันเนี้ยนะครับเป็นกระสุนแสงนะฮะเหมือน skill C ของผลมังกรนะผมหนีก่อนดีกว่านะครับเดี๋ยวให้เน่ลงไปให้เสร็จเลยโอเคครับเดินทางมาถึง wave สุดท้ายนะฮะแล้วก็เป็นดันด่านสุดท้ายแล้วนะฮะเรียบร้อยทีนี้นะครับก็ครบสักทีนะครับทั้งหมดห้า skill นะครับแล้วผมก็จะเดินทางไปที่เกาะเต่ากันเลยนะครับผมเพื่อที่จะเดินทางไปทำฮาคิสีลุงนั่นเองมาอัปเกรดเลยนะครับใช้ ห้าพัน fragment อู้เหลือห้าร้อย <laughs> หมดพอดีเลยโอเคฮะซึ่ง skill ของผมมันยังไม่ครบนะครับเดี๋ยวผมเดินทางไปที่เกาะเต่าก่อนแล้วกันเอ้ยผมว่าขอให้เน่เปิดพาไปเกาะเต่าพาไปเต่า หน่อย เอ้าเอารู้ได้ไงผมปิดไมค์อยู่เอาเน่รู้ได้ไงเอ้านอ <laughs> เขาเรียกรู้งานนะฮะ โอเคมากันละขึ้นมาข้างบนตรงนี้เลยเอาเอาติดเราจะไปคุยกับผู้เฒ่านะครับผู้เฒ่าท่านผู้เฒ่าตรงนี้นะฮะอุ้ยโคตรเท่อะดูดีมีเขาด้วยเราต้องจัดการกับสโตนนะครับไปที่เกาะแรกกัน เฮ้ยโคตรตึงไม่ต้องพูดอะไรเลยนะฮะพูดแหละแต่เขาไม่ได้ยินนะครับแต่ว่าเขาพาเรามาถูกว่ะโคตรตึง เขาเรียกว่าสื่อสารกันด้วยจิตเนี่ยพวกเราใช้พลังจิตกันแล้วผมก็จีเลยอันนี้คือ skill สองนะครับ damage โคตรโอ้โหโคตรแรงเลยแรงจัดแล้วก็มันดีตรงที่เราสามารถ ไล่ฟันได้ นี่นะฮะ นี่เนี่ยตีตูดเลยทำไมเขาเรียนสายฮะอือฉีดเลย อ้าวไปไหนละเอาด้านหลังเออโอ้โหก็ตาย <laughs> ผมก็ตายถอยก่อน อืมยิงหน้าให้มาเออเออฟันฟันไปตายยากนะเนี่ย ถ้าไม่มีเน่มาช่วยนี่ผมว่าน่าจะลำบากอยู่ทำไมเล่นไป นี่แน่ผมว่าให้เน่ฆ่าเลยดีกว่าวะตอนแรกผมกะว่าจะสู้อยู่คนเดียวนะครับว่าจะสู้คนเดียวแหละแต่ว่าดูจากทรงละ ผมว่ามีคนช่วยดีกว่านะครับ <laughs> อืมดีดไข่ ฉีดเลยฉีดเลยลากลงไปกินในน้ำ drop แล้วเรียบร้อยฮะได้หมวกมานะฮะผมอยากได้หมวกนี้มากเลยวิ่งเร็วดีฉันมาแล้วอุ้ย skill ด้วยมาสาม skill แล้วนะฮะสำหรับ skill โจมตีนะครับ skill F ไม่นับแล้วกันนะครับรู้สึกว่ามันจะบินช้าลงด้วยนะผมว่า ผมเลยไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่นะครับต่อไปนะครับจัดการกับสตรีนะฮะมาดูกันนะครับว่า skill C จะเป็นยังไงน่าจะเป็นการเตะไปแล้วก็ปิ้วปิ้วปิ้วนี่ฮะผมก็อธิบายไม่ถูกนะครับเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า นั่นแหละประมาณนั้นแหละเหมือนที่ผมพูดเป๊ะเลยนะผมพูดผิดตรงไหนนี่เนี่ยแกเคยโดนเตะด้วยลูกเตะความเร็วแสงไหมน้อง นี่ไง ฉีดยัดหน้าเข้าไป เฮ้ยตึงอยู่ผลนี้ใช้ได้เออนี่ขนาดอัพยังไม่ตันนะเนี่ยยังแรงขนาดนี้เห็นมีคนเอาไป พี วี พี แล้วยังโหดเลยนะครับอยากเล่นบ้างแต่ว่าวาสนาไม่ถึงนะครับเล่นไม่ขึ้นอืมฉีดฉีดเข้าไปโอ้โหเป็นหมื่นเลย damage นี่เนี่ยโอ้โหรวมกันสาม skill นะครับเข้าไปหมื่นสี่นะครับ เออ ฉีด ตายทำไมตายทำไมอืมตีหน้าตีหน้าฟันฟันเรียบร้อยฮะ skill ครบแล้วครับผม กลับมาที่เกาะเต่าเหมือนเดิมนะครับแล้วก็น่าจะไปจัดการกับบอสช้างนะถ้าผมเดาไม่ผิดนะครับ น่าจะใช่แหละหรือว่าเออบอสช้างก่อนหรือว่าอะไรก่อนวะคาบิดิสก่อนหรือเปล่าอ้าวต้องไปกิโลเหรอ skill V นะครับ โอ้โหโอ้โหโอ้ damage โคตรแรง สี่พัน ฉีดเลยฉีดเลยน้องเจ็บเลยดินี่เนี่ยนี่เนี่ยฟันเลยฟันเลยอืมฉีดอีกรอบฉีดอีกรอบแล้วก็เตะก้านคอยิงไม่โดน นิดเดียว เออ วู้ได้มาโคตรเยอะเลยนะฮะร้อยสามสิบหกละนะครับสำหรับ mastery ทำไมรู้สึกรอบนี้มันฟาร์มไวจังเลยจริงๆมันใช้แค่หนึ่งร้อยสิบเองนะครับแต่ว่ารู้สึกว่ามันไวมากเลยนะฮะอยู่ดีขึ้นมาหนึ่งร้อยสามสิบหกเฉยเฮ้ยผู้เฒ่าเทสดีนี่หว่ามีผ้าปิดปากด้วยฉันมาแล้ว อืมโดน combo ปึ๊บแล้วก็ฉีดฉีดอยู่ไหนโอ้อยู่นู่นฉีดฉีด ชาร์จแล้วก็ยิงเข้าไป เล็งก่อนเล็งก่อนเอาไม่โดน ฉีดอีกรอบ อืมโอ้โหเท่โคตรเท่ เอ้ยอย่าเข้ามาอืม นี่แน่ ฉีดอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามานะ โอ้แรงมากฟันสดสดฟันสดสดไม่ใช้ละ skill ใช้หน่อยก็ดีจะไม่แรงเออ โหแรงมากแรงมากไม่ถึงบอสเนี่ยแรงชิบหายเลย <laughs> โดน skill เดียวเกือบตาย หายไปครึ่งหลอดตายปะเนี่ย ไม่น่าจะตายนะฮะเฮ้ยเรียบร้อย โอเคฮะขึ้นมาหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแล้วนะฮะ mastery เดี๋ยวเรารับ quest ต่อมานะครับน่าจะจัดการกับคาเวนดิสนะซึ่งบอสตัวนี้นะครับมีทั้งหมดสองร่างนะฮะแล้วเราก็ต้องใช้ bug ในการเข้าไปนั่นเองเนี่ยเพราะว่าผมไม่สามารถเข้าไปได้แบบคนปกตินะครับเวลมันต้องใช้เวล หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ หรือ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้า เท่าไหร่นี่แหละผมไม่แน่ใจนะฮะเดี๋ยวผมบอกนี่ก่อนมา ผลแสงตื่นแล้วนะครับเพราะงั้นสบายฮะในการเดินทางหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม นี่ไปไหนแล้ววะนี่หายไปแล้วโอ้นี่ไง อะ ฮะอ๋อนี่ไงเราสามารถเข้ามาตรงนี้ได้ รูรูรูนอนรูนอนโอเค อืมโดนเตะก้านคอแล้วก็ฉีดอัดหน้า รู้สึกไม่ค่อยแรงเลยวะ อืม อืมดีดหน้า อืมร่างสองนะครับร่างเบียวขออนุญาตร่างของคมหน่อย ไม่โดนไม่โดน เอ้ยโอ้โหไม่โดนเลยวะผมผมต้องยิงให้โดนโอเคล้มเลิก <laughs> ล้มเลิก อืมฉีดเลยเตะอัดหน้าอีกนี่แน่ ต้องโดนละต้องโดนละดอกนี้ต้องโดนละต้องโดนละ เฮ้ยไม่โดนไม่โดนได้ไงวะ เฮ้ยเหมือนมันจะโดนเนี่ยแต่ว่าไม่โดนเออผมว่าผมว่ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆเฮ้ยมันมันไม่โดนจริงๆดิเมื่อกี้ผมเห็นสีทองทองแตะตัวอยู่นะอ่ะโอเค โอเคเรียบร้อยฮะตอนนี้นะครับเราได้มาเป็นในเรื่องของฮาคิสีลุงแล้วนะครับเปิดใหม่รอบนึง เรียบร้อยฮะโคตรไวเลยคลิปจบไวมากนะฮะคลิปจบโคตรไวเดี๋ยวถามนี่ก่อนนะครับมีเอ่อมีโบนไหม เฮ้ย full moon มาพอดีแต่ว่าเออไม่สามารถทำอะไรได้นะครับสำหรับ full moon มาเดี๋ยวลองไปสุ่มโบนดูนะครับว่าจะได้ที่เสกบอสหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าได้ที่เสกบอสเคียวแล้วเราตีได้เคียวอีกรอบนึงก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเนี่ย เอออย่างวะ <laughs> อย่างวะซึ่งผมไม่มีโบนนะครับผมเพิ่งมาโลกสามได้สดๆร้อนๆเลยนะครับโบลเน่ใช้บั๊กวิ่งโคตรเร็วไปดูว่าเน่จะได้หรือเปล่านะครับดวงเน่จะมีหรือเปล่าเราไปดูกันดีกว่าวันนี้นะผีนี่ฮะ เออ นึกว่าตีไม่โดนไหนดูหน่อยดิดูดวงกล้วยหน่อยดิกล้วยจะมีดวงหรือเปล่าโอเคนะครับบทสรุปของการสุ่มรอบนี้ก็คือเกลือนะฮะ <laughs> โคตรเกลือเลยนี่เกลือเดี๋ยวผมรอรหัสหลังของผมนะครับเข้าเซิร์ฟมาแล้วก็ลองมาสุ่มดูนะครับว่าจะได้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ได้นะครับก็น่าจะจบแต่เพียงเท่านี้แน่นอนเพราะว่าไม่มีอะไรให้เราตีแล้วนะครับ
A few moments later.
ผมมีข่าวร้ายจะแจ้งนะฮะหลังจากที่เราได้สุ่มไปทั้งหมดสอง ไอ ดี นะครับรวมกันทั้งหมดยี่สิบ roll นะครับก็คือยี่สิบในการสุ่มนั่นเองสรุปก็คือเกลือครับเกลือคู่เลยสอง ไอ ดี นะฮะไม่ drop แม้แต่อย่างเดียวนะครับผมแม้แต่ลูกไฟที่ไว้ทำหมัดก็ไม่ drop นะครับถือว่าเป็นอะไรที่เกลือมากวันนี้ในเมื่อของไม่ drop แบบนี้นะครับคลิปนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่าเราไม่มีอะไรที่ต้องทำแล้วนะครับภารกิจเราก็เสร็จลุล่วงไปด้วยดีผลแสงตื่นครบทุก skill นะฮะแล้วก็เป็นในเรื่องของฮาคิสีลุงนะครับก็มีเรียบร้อยละก็ถือว่าเสร็จลุล่วงไปได้ดีครับคลิปนี้โอเคในคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเป็นคลิปสั้นๆแต่ว่าใช้เวลาทำค่อนข้างที่จะนานนิดนึงนะฮะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมเหมือนเดิมเลยครับผมเมื่อกดไลค์ครบ หนึ่งพัน ไลค์นะครับรหัสก็จะแจกอยู่ในคอมเมนต์เลยนะครับตรงปักหมุดนะฮะกดลงไปดูได้เลยเมื่อครบ หนึ่งพัน ไลค์นะแล้วก็สำหรับคนที่มีคอนเทนต์นะครับในคลิปหน้าที่อยากเสนอให้เราทำนะครับสามารถเสนอเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบายครับ